นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมสามโตเริ่ม
ครับปู่
ก่อนคือเฮ็ดหยังนะว่าไม่ว่าตั้งคือเราเว้าโลดเด้
ครับปู่
อันนี้กันนี้มนต์ปู่ตาปู่คือพระเขาเรียกชื่อ998เรียกชื่อ998ขอสะสมสร้างบุญลูกหลาน ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกันย้อนปู่ชื่อพระเขาเรียกชื่อ998ขั้นบ่มีปู่ชื่อพระเขาเรียกชื่อ998ลูกหลานก็คงไม่มีโอกาสจะได้ร่วมบุญ แต่ณสถานที่แห่งนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสำรองไว้ ไม่ ฟังด้วยหูถ้าไม่ดูด้วยตาก็ไม่รู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงบ่เชื่ออย่าลบหลู่ทุกอย่างบังเกิดขึ้นกับย้อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชอบคนมีสัจจะวาจาศักดิ์สิทธิ์เข้าใจไหมยิ้ม
ครับปู่
คนเราวาจาศักดิ์สิทธิ์คำเบาศักดิ์สิทธิ์ การขึ้นดูที่การกระทำการปฏิบัติการฝึกจิตฝึกใจคนเฮาบ่มาว่ารู้จะได้เลย หากินถูกทางก็ไม่ใช่นะผู้ใดคนว่าแม่ครูคือหากินถูกทางแค่ว่าฉันยิ้ม
ครับปู่
อันนี้แม่ครูไม่ได้หากินนะแม่ครูกำลังสร้างบุญกำลังพาลูกหลาน ปู่ตาและปู่คือพระเขาเรียกคือ998ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อจันลงวัฒนธรรมไทยของเมืองอีสานไว้ทั่วโลก ลูกหลานผู้ใดเกิดใหม่ไงรุ่นผู้ใดบ่หูจักฉายาแม่ครูปู่ตาหูจักบัดนี้แหละเรื่องหูจักนอนหยัง
ครับปู่
นอนการสร้างบุญ
ครับ
ไม่ได้มอมเมาลูกหลานไม่ได้ให้ลูกหลานเล่นการพนัน แต่การเสี่ยงโชคมีทั่วโลกเรื่อง
ครับปู่
บ่ว่าผู้ใดการเสี่ยงโชคทุกคนอยากมีโชคมีลาภอยากถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
ครับปู่
รางวัลที่สองที่สามนะทั้งหน้าสามตัวทั้งท้ายสามตัวท้ายสองตัว หรือรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าแต่รางวัลที่หกไม่มีใครอยากได้เนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นลูกหลานจงคิดดีทำดีบารมีก็จะเกิด รวมเพศรวมกลางรวมกินรวมท่านคำว่าท่านท่านนี่ ให้เกิดจากจิตจากใจไม่ได้บีบบังคับใครไม่ต้องไปเรียอะไรใคร ให้เฮ็ดตั้งใจเฮ็ดอยากจะทำก็ทำไม่อยากทำไม่เป็นไรพ่อไม่ได้ว่าอันนี้มันอยู่ที่ดุลพินิจส่วนบุคคลอยู่กับความคิดความอ่านสมองปัญญาสติสตังกามือถ้าเรามือสติสตังเราก็มือเข้าใจไหมบักเสียเอ๊ะ
ครับปู่
อย่าหลงระเริงใน ราบยศสรรเสริญ บางสิ่งบางอย่างคนเฮามือแล้วก็ว่าสิทุกข์บ่ได้ เด้อจำไว้ให้ดีลูกหลาน ให้ระมัดระวังการใช้เงิน อันใดควรอันใดบ่ควร สมควรพินิจพิจารณาได้มากง่ายกับเสียง่ายผู้นั้นคนว่าแต่ถ้าเราเอาไปใช้ทางที่ถูกต้องบ่เสียยืม
ครับปู่
คือแม่ครู่กำลังพาคือ
ครับ
เป็นหยังบ่ทุนเสียไปไหนพาลูกหลานได้ค่ะมหาเจดีย์ก็เป็นตัวเป็นตน ให้ว่าทางท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวนก็เป็นตัวเป็นตนข้างองค์ปู่พญานาคก็เห็นเป็นตัวเป็นตนคือกันยืม
ครับปู่
สาราหอฉันจังเถิดเอาคนได้ไปกราบสักการะกราบไหว้ เงินทุกบาททุกเบื่อลูกร้านรวมเพื่อรวมสั่งน้ำกันอันนี้ไม่ได้บีบบังคับใครไม่ได้หลอกใครแต่ว่าหลอกคนทำบุญถือว่าผู้นั้นเก่งผู้ใดหลอกคนทำบุญได้ถือว่าเก่งอยู่
ครับปู่
แต่ว่าหลอกคนไปกินเหล้าเมายาหลอกคนไปเล่นการพนันหลอกคนเนี่ย หลอกคนเนี่ยกึม ไปงมง่ายอบายมุขเนี่ยกินเหล้าเมายาขาพ่อจริงไหม บาปมหันตกนรก ยั่งบ่ตายกระโจมนรกเข้าใจยั่ง
เข้าใจครับ
ยั่งเป็นบ้าย่างเบาเรื่องของถอกของข้างพุ่นน่ะให้เขาตีเขาขาอยู่น่ะ หาจังเทื่อขาพ่อจริงแม่อยู่หั่น สมองสติปัญญาบ่มือเห็นบ่ มันเป็นจังซั่นได้อยากเป็นบ้าอยู่บ่เกิดขึ้นมาเขาหันเป็นคนน่ะ ก็ฟังความดีได้ไหมคนพ่ายคือพ่ายค่ะ จะไปหาเอาเปรียบเอารัดคนจะไปมักไงไฟสูงจะไปหลงระเรื่องใน ยศถาบรรดาศักดิ์เกินไปคนเฮาเบื่อนบ่อยใจเกิดทุกคนเด้อลูกเด้อไงครับฝ่ากระต่ายใจคือกัน แต่สิ่งสุดท้ายเหมือนแม่ครูได้ร้องเพลงไว้ได้ยินไหมยิม
ครับปู่
สิ่งสุดท้าย ไผกับไปหมองเดียวกันเมื่อ
ครับ
ผ่านเมื่อเยี่ยม
ครับ
ผ่านประตูนรกประตูสวรรค์ เบื้องบนเพิ่นเห็นผู้ใดตายเขาสิเขียนชื่อไว้จารึกไว้ สมมติยิ้มเนาะ
ครับปู่
ยิ้มแล้วรวย ยิ้มเฮ็ดหยังมาเด้อ เคยกินเคยทานบ่ เงินจะเรียกเรียกกับมือโทษมาหันดูดิ
<laughs>
ย่ำบ่ถือว่า แต่ว่าเขาเรียนถือให้ด้วยกัน
ครับ
ยิ้มเอาผ่านนรกไหมยิ้มกับมือเด้
น่ารัก
ขึ้นสวรรค์กับมือบักเสียเอก บักจอมกระร่อนไง บักปูเอก อันนี้มันเอาชื่อปู่ไปแอบอ้าง
แขนยาว
แขนยาว
อันนี้มันสมควร
เด็ก
จะได้รับโทษหรือไม่ก็คือเรื่อง
ครับปู่
หลายสิ่งหลายอย่างคนเฮาตายไปมีกฎหมด กฎเมืองสวรรค์กฎนรก อย่าว่าไม่มีกฎนะเมืองมนุษย์มีกฎแต่ว่าลื่นกฎ
อันนี้ไม่อยู่
ลื่นกฎเกณฑ์ แต่ว่าคนตายไปนะเรื่อง
ติบติบติบ
ต้องผ่านนะ ต้องมาเขียนคือผู้ละคนบ่มาเขียนได้คือได้เสียงตายก่อนอายุไข เป็นผีบ่มีเจ้ามือกอง
ของแตงโมดิ ของนัชชาได้
อายุว่าท่านหอดนั่นแหละ
นัชชาได้หรือบ่
อายุว่าท่านหอดตายก่อนอายุแม่บ่เสีย
ติบไหม
สมมุติว่า
เราติบให้
สิฟังบ่เนี่ย
ฟังจ้ะปู
ฟังอยู่ครับปู่
สมมุติว่า อายุได้70ใช่ไหม
70 ปี
อายุสมควรตาย70สมควรตายนะ 70
สม สมควร
แต่ว่าตายก่อนอายุไข มันดื้อมันด้านมันกินยาบ้าร้ายบักน้อยๆนั่น ความไม่เกิดคือมันจะสิตายมันบอก
จ้ะปู
ครับปู่
มันลืมพ่อลืมแม่ไป ขี่รถ ผ้ามูไปหา แนวบ่ดับบ่ดีเขายิงตายซ้ำมันเปิดแค่ขี่รถตายซ้ำก็คือ
จ้ะปู
ตายแค่อายุ19ตายแค่19ปกติมันเกิดคือมันบอก
จ้ะ
ครับ
แต่มันตายก่อนนะเห็นบอก
ปู ตาย ตายแล้วปู
19 ปีบาดนี้ต้องรอจนฮอดเกิดคือพุ่นได้เรื่อง
ครับปู่
จังจะได้ไปรายงานตัวมันก็เป็นผีเร่ร่อนเขาจะนั่งมัน บุญกับว่าทำกรรมกับสั่ง เป็นผีเร่ร่อนพเนจรไม่เคยกินเคยทานเคยผ่านแต่เงินพ่อเงินพ่อเงินแม่ เอาเงินไปเฮ็ดในคืนคือบ่รับบ่ดีรอทุกนะลูกแต่ว่าต้องรอฮอดเกิดคือ แต่ตายก่อนอายุไข19ตายแล้ว
จะก่อนตาย
19ตายแล้วติปู่
19ตายแล้ว
ก็เลยเป็นผีลอยเร่ร่อน
ผีเร่ร่อนยืมเร่ร่อน
ครับ
บาดนี้เอา บาดนี้พ่อแม่แก่เขาหามันมาถึงเกิดคือมันก็บ่ได้รับนี่
ครับปู่
เพราะว่าอายุบ่ฮอดนะ
ต้องอายุถึง 70ปี
ต้องรอผู้แล้วรอจนฮอดว่านายนี้ตายแล้วเกิดคือผู้ใดคือชวนบุญชวนกุศลจังได้ไปรับแล้วเขาสิเขียนได้คือตกนรกหมกใหม่ เพราะว่าไม่เคยสร้างความดีแต่ว่าตอนไปผีเร่ร่อนก็ทรมานเรื่อง
ครับครับปู่
อืม จะเกิดก็ไม่ได้เกิด
ทรมานสังขารบ่เคยได้กินหยังเหี่ยวโทษโตร้อน ตายเรียวกระจายยืมไปลื้อไปกอบนี่แหละคนเห็นนู่นน้ำขางข้างจำไว้เด้อ
ครับปู่
เห็นผีอันนั้นเห็นผีอันนี้เห็นผู้นั้นอันนั้นอันนี้ไปขั้นตรงไม้งามงามงามดูหันเรื่องชาวบ้านไปเลย
ครับ
ชุ่มอายุบ่ทันหอดเจอคือตายก่อนอายุไข
ตายก่อน 70
บ่ได้กินหยังเลยยืม
ครับปู่
บาดนี้เขาปล่อยผีเผือกผีหยังออกมาเนาะบุญเขาฉากนะยืม
ครับ
ขั้นผู้ใดเอิ่นว่าสัมภเวสีผีไม่มีเจ้ามือกอมให้มารับเอานั่นแหละจังจะกิน ปีละเทื่อหนึ่ง บ่รู้
ปีละเทื่อที่ปู่เขาได้กิน
ว่ามันธรรมดานะ
ครับ
นี่แหละพ่อฉะนั้นเป็นงั้นพ่อจังจะให้ลูกให้นะ ก่อนจะถึงอายุ70ให้ลูกรักเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกันก่อนเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
ตายไปก็ยังคือได้กินข้าวแก่ได้กินนั่นได้กินนี่รู้ดิ ตกภพภูมิที่ดีรู้ดิ
ครับ
นรกมันตกกับพ่อโดนดอกคนบุญน่ะ ตกแวบเดียวเท่านั้นแล้วก็ไปเสวยทุกข์แต่ว่าสำหรับคนทำบาปตลอดน่ะเริ่มบ่มีโอกาสหรือไม่มีโอกาส
ครับ
แม่งเขามาให้เกิดก็เกิดมาเป็นคน โอ้ยก็คือว่าจังไดว่า คนพิกลพิการเป็นหู
ครับ
น้าตาบอดไปจังขันนะ
อืม
ผู้บางคนหนีมาเกิดที่เขาปล่อยมาให้กินข้าวสากคือนะ
ครับ อันมาบ่ครบหั้นหนีมาเกิดติปู่
หนีมาเกิดเพราะที่เขานั่งจับได้ถึงบอก
ครับ
เล็กน้อยออกมากระจายรวด เขานั่งจับเอาหรือ
ครับ
มันเปิดจังขันอยากมาเกิดเนี่ยอยากมาร้อยอยู่ในของเขานะ การนุ่มคือบ้านคนจับได้นั่นแหละ มันเปิดจากยานคือหนังเด้อลูกหลานเอ้ย บ่มันธรรมดา อย่าไปคิดคดกบฏอย่าไปคิดไรผู้อื่นเด้อลูกเด้อบาปกรรมมันกระทบดูแกเฮานะ
ครับ
อย่าว่าตายแล้วแล้วไม่แล้วไม่เกิดจังไดก็บ่แล้ว สวรรค์นรกไม่เกิดตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายจักคือเป็นอีหยังเด้อ จักคือเป็นงูเงี้ยวเขี้ยวขอเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นงัวเป็นควายเป็นหมูเป็นม้าให้เขาขาเขาแก้ม เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นหลายอย่างแต่ผู้ใดเหตุกรรมดีก็ได้เกิดเป็นคนได้มีโอกาสมาสร้างบุญเข้าใจยัง
ครับปู่
บ่มีไผบรรลุดอกอยู่นั่งอยู่ บรรลุบ่ทันได้ดอก
ครับปู่
ปฏิบัติให้มันถึงให้ตัวเขาอยากได้มึงจะเว้าเอาการปฏิบัติบ่ได้มันบ่ได้ดอก ผู้ใดก็ว่าแต่ปฏิบัติได้บรรลุโอ้แค่ว่าเขายืม
ครับ
เว้าได้รู้ จะเข้าเครียดให้คนยังบ่เข้าอย่างนี้มันคือบรรลุมองได้ล่ะ
ครับปู่
เนาะ นอโชธนาพรเพ็งเผาแก้บนพวงมาลัย19พวงเนาะพร้อมกับปัจจุปัจจัย อ้าวให้มือโคกมือราบมือโคกมือหมานะนางธนาพรจากทางน้องไอ้เนาะ หางโคกหมันได้รำด้วยพอรำให้เด้อลูกเด้อดูถึงมือแห้ง
มาจารย์
นั่งเบิ่งดูหันละ นั่งเบิ่งดูต่างประเทศคนนั้นเรื่องลูกหลานพอมันหลายเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้เอฟคือฝากร่วมบุญมาทางเยี่ยมหรือ
ครับ ศาสตร์สุดท้ายปู่
อันนี้ชาติสุดท้าย เช่นอนุมัติด้วยครับโอ้เอาอีกแล้วเรื่อง
ครับ ว่าสิเฮ็ดไอ้ผ้าป่าไปวันที่19บ่ให้ปู่เซ็นอนุมัติให้แหน่ซั้นปู่
วันที่19กับเป็นหยังคือว่าหายคือพ่อไก่คือทุกงวดตัว
ครับ ครับ
ชาติทุกไข่ก็จะเฮ็ดทุกบุญน้ำไม่คู่แล้วลูกเด้อ
สาธุ สาธุปู่
คือเช่นอนุมัติให้ลูกดอก
ครับ
ใจใหญ่ใจถึง ใจใหญ่ใจสปอร์ตพ่อให้เลย ว่างหันพ่อให้เก้าคลิปขัน
ครับ
แต่ว่างวดนี้นะ ชาติสุดท้ายเปิดเปิดแล้วก็เปิดแล้วก็เปิด งวดถึงมาเนี่ยชาติสุดท้ายวันที่31ก็เป็นเจ้าภาพให้เด้อ
ครับมัน
วันที่31เนี่ยไหมเริ่ม
ครับวันที่อันนี้ชาติสุดท้ายก็เป็นให้ได้ปู่วันที่
เข้าหา
25ครับผม
รู้แล้วแต่ว่าพ่อจะให้เป็น31นะ
ครับ ปู่สิให้เป็น31นำ ครับ
31เนี่ยมือขึ้นเดือนบ่ฮู้บ่
ครับปู่
ให้ชาติ สุดท้ายเปิดเปิดเปิด ให้ได้ร่วมบุญร่วมกุศลไปนำกันกับแม่ครูแล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุปู่
ให้อายุวันนะทุกขาพระหึ่งๆอยากกันรวยๆได้ร่วมทุกบุญนั่นนะแต่ว่าพ่อให้พิเศษ31ไหม
ให้พิเศษ31
มันเป็นมือพิเศษไหมวันที่ 31นะ
ครับปู่ ครับ
แล้วลูกเด้อเอาจะเริ่มจะเริ่ม
สาธุสาธุ
ชาติทุกชาติมันเป็นจังซั่นตัวอีนังนอกนอน มันบ่มี32
<chuckles>
โอ้ยน้ำไรฟูมปากเลยยืมเบาจะมือเข้านี่
ครับปู่
มือบ่ได้ยืมมึงลูก
ครับ
นี่เห็นว่าผลงานยืมอย่าพายืมเบาดูผู้ใดก็ได้
แตงโมจ้ะปู่
แจกหมู่ปู่ <laughs>
มึงอันนี้แกงโง่ป่ะ
จ้าปู่
ครับ
ปาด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 โฉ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 ปาโถนั่นแกงโง่มันมือหางเบาน้ำเขาอยู่บ่
นี่
<chuckles>
มันคือมือแต่ของยืมแต่เก่าน่ะ
จ้ะปู่
<chuckles>
หลายผู้หลายคนนี่แหละ นี่แหละผลงาน ลูกหลานพ่อได้ร่วมเพชรร่วมสร้างร่วมกินร่วมทาน ผ่านมาช่างอีนั่งช่องแตงโมคนละอีนั่งช่องแตงโมคนนี้
ครับ
หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนาม ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงหึงแล้วก็รวยๆแตงโมจ้าปู่ร่วมบุญสะสมสร้างบุญทั้งหมด97 97คนบวกอีก15
ปู่
91บวก15เป็นเท่าไหร่บอกเคลียร์อีก
ครับ
97บวก15เป็นเท่าไหร่
97บวก15
เป็น113จ้ะ
หืม
112จ้ะปู่ เป็น 112ก็112จ้ะ
112
บ่แม่น
113บ่ปู่
บ่แม่น ได้บ่ถือแค่คน
112
97บวก15เป็น16
16
โอ้ยอะไรจังไหนอะไรเนี่ยเอามือโขกมือดาบมือโขกมือหมอน
ปู่ไล่ถือกันติปู่
โอ้ยทุ่มนี่พอขี้ไก่หมด บ่ผ่านจักคนเขาโรงเรียนได้ครูบ่สอนบ่บอกเลย
บัดนั้นว่าจบโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้
นายนายนายทุ่มมูเนี่ย อันนี้ผ่านมา ช่างช่องผู้ใหญ่นักชาขายแร่บ่
นัชชา จ้ะปู่
เขาคือนักชาขายแร่โอ้มือจืบมือจับตัวเพิ่นน่ะ ลุกแต่เช้าตื่นแต่ดึกเนาะ ถือว่าได้ให้จืบบ่เนาะมื้อนี้ให้จืบอีนางนักชามันคือเช้าดูแท้ เอาก็คืองวดถึงมานี่ อีนั่งนาชาทำงานอยู่พ่อให้โอเคบ่
จ้าปู
ให้ติ๊บเลยแต่ว่าให้มันขึ้นเดือนทุกวันพ่อจะถือจ่ายได้เดือนได้บัตร พ่อจะจ่ายอีนางนาชาขาเลย เดือนละเท่าไหร่รู้จักไหมเยอะ
เดือนเท่าไหร่ครับปู่
เดือนละ16 บาท
เดือนละ16 บาท
โอเคบ่
โอเคครับ
16พ่อให้เลย16ให้อีนางนาชาขาเดือนละ16โอเค
ครับปู่
พ่อได้น้องเขา16บ่เคยมันมือได้รู้เนาะมันคืออย่าง
เสียเองเดี๋ยวท่องอย่างเดียวปู่
โอ้ย แล้วปากเดี๋ยวก็จะเชื่อมันลุก เราขอดาวรุ่งเนาะ กับของกับพวงมาได้เก้าพวงมือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยพ่อรับให้แล้วนะลูกนะ มันหลายคนยืม
ครับ
ตัวพ่อถือเครียดแล้ว อันนี้มันของผู้ใดมาลืมลูกมองนี้ นั่งกันเพื่อนมาเลยเนาะ พร้อมครับร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงนามคือร่วมบุญมามือโขกมือราบมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆทุกคนนะลูกนะ ทั่วสิรับแล้วยืมจนปากเปล่า
ครับปู่
พ่อนค่ะ ทั่วสิเรื่อง อันนี้เอฟคือร่วมบุญมาเนาะผ่านมาทางแม่ครูได้เว้นจากอีนักเอ็มมือ ราคาวงละ17 บาท เด้ออีนักเอ็มมือ17เด้อ นางพัชราวดีศิราทิพย์ถวายองค์ปู่ให้แม่ครู2,000 บาทว่า อ่ะ อันนี้พ่อก็ให้17เนาะลูกเนาะ อันนี้นางมาลัยอารีเอื้อ พ่อให้18ได้เครื่องคลิปเกลือคลิปเปิดยืมบาทนะ
ครับ
หายมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆเจริญเจริญลูก โอ้ยเสื่อนก็ได้ถึงใหม่หรอกเว้ย ตั้งก็ตั้งบ่ดีเนาะ อันนี้จากประเทศมาเลเซีย จากคุณปราณีปรางมา ถวายอีพอด้วยเงินบาทหนึ่งผู้หนังยืมได้บาทหนึ่งแล้วยื
ครับปู่
มสัญญากับปู่ตาไว้ ไงคือตามสัญญาเป็นยังพอจังบาทจังขันอยู่ เดี๋ยวนี้เขาประมูลช่องกันเริ่ม
ครับปู่
คือได้ใช้ช่องแล้วขั้นช่องหน่อยงวดนี้ว่าไม่ผ่านแน่เข้าใจไหม
ต้องท่องลายมาปู่
วันนี้นั่งป่านี่มันก็รวมมาบาทหนึ่ง พ่อก็คือให้ไปเลย17แล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุ
หายไว้หายไว้ หายไว้ อันนี้ นายอริพงศ์ รวมถวายรวมสร้างเนาะให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หนึ่งแล้วก็รวย อันนี้ ผ่านมาทางอีนั่งหนักหน่อยเปลืองฟ้าเนาะคำบุธนพงศ์นอสองมุกดามือโคกมือราบมือโคกมือไม้หนึ่งแล้วก็รวย นายธงชัยพจนาร่วมบุญถวายต้นมะขาม ดูดิมือแห้งโชคมันรำด้วย อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องอีนางนาคน้อยโอ้หลายคนหลายคนหลายคือเสียงยังงามอีนางนาคน้อยมึงหอดช่องพ่องเนาะ ช่องนาคน้อยหงอนเหงา <laughs> มือโขกมือดาบมือโขกมือมันหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ คนนี้มันนะจังนั่งเลยนะ
ครับ
ลูกนะ อันนี้นอโชกินตนาโชเฮมนางอัมพรศรีสุดา รวมทำแบ่งเฮ็ดลงข้างไข่น้ำเงาะ มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยบ่ยากหรอกลงข้างเฮ็ดมาโลด บ่